เคยกินอาหารที่หรูแบบนี้สินะถึงไม่รู้ถึงรสชาติอาหารของคนชนชั้นสูง อ๋อ ฉันรู้ละคนอย่างแกเนี่ยก็คงจะทำตัวเป็นราชาสั่งอาหารพอมากินก็จะบอกว่าอาหารมันเค็มไม่อร่อยสด เพื่อจะได้กินอาหารฟรีใช่ไหมล่ะคนแบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะละ
เป็นราชาสั่งอาหาร ผมบอกว่าให้ไปเรียกเชฟของคุณออกมา
ไหนใครมีปัญหาในภัตตาคารของเรา
ก็ไอ้กรรมกรคนนี้น่ะสิมันคงอยากกินอาหารฟรีเลยบอกว่าอาหารพวกนี้ไม่สดไม่อร่อยตัวปัญหาก็คือตัวมันนั่นแหละไม่ใช่อาหารของเรา
รสชาติอาหารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย หรือว่าแกอยากมีปัญหากับฉัน
เออแต่ว่าอาหารจานนี้มัน
มันอะไร เธอเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยจะรู้เรื่องอาหารดีกว่าฉันได้ไง
ภัตตาคารที่ราคาอาหารสูงขนาดนี้เนี่ย แล้วรสชาติอาหารแย่ พวกคุณไม่กลัว
พอ หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ว่ายังไงอาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วยังไงแกก็ต้องจ่ายเงินมาทั้งหมด
ใช่ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย
ผมจ่ายอยู่แล้ว โทรศัพท์ผมแบตหมด
ฉันไม่สนหรอกนะว่าโทรศัพท์ของแกจะมีหรือไม่มีแบต ถ้าวันนี้แกไม่จ่ายค่าอาหารพวกนี้มาอย่าหวังว่าจะได้ก้าวขาออกจากร้านนี้ไปเลย
คุณรู้ไหมว่าผมเป็น
เออผู้จัดการคะ เดี๋ยวฉันช่วยจ่ายเองค่ะ คุณคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินค่อยมาคืนฉันก็ได้ค่ะ ผู้จัดการคะ ทำไมเงินเดือนของฉันยังไม่เข้าล่ะคะ
เอ้าเมื่อวานยังทำตัวเป็นฮีโร่อยู่เลยในเมื่อเธออยากเป็นคนดีนะฉันก็จะให้บทเรียนกับเธอไงล่ะ
แต่ว่า
แต่อะไร ฉันจะบอกเธอให้นะ วันนี้เนี่ยท่านประธานจากบริษัท พี เอ็น เค Group จะเข้ามาตรวจความเรียบร้อย และก็มาตรฐานของภัตตาคารเรา และจะมาจัดงานเลี้ยงที่ห้องนี้ด้วย เธออย่าปากโป้งพูดถึงเรื่องเมื่อวาน ไม่งั้นเธอกับฉันเนี่ย เราได้เห็นดีกันแน่
นี่อย่าบอกนะว่าเธอยังรอไอ้กรรมกรคนนั้นน่ะมาคืนเงินให้เธอมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เชื่อว่ามันจะเอาเงินมาคืน
ใครบอกว่าผมจะไม่มา
แหม แค่เปลี่ยนจากการแต่งตัวก็จะให้ฉันคิดว่าแกเป็นคนรวยอย่างนั้นเหรอแล้ววันนี้พกเงินมาจ่ายค่าอาหารไหมล่ะ
แกอย่าหวังนะว่าวันนี้เนี่ยแกจะมากินฟรี
จะพกเงินมาหรือไม่พกเงินมาเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับพวกคุณนี่เป็นเงินค่าอาหารเมื่อวานครับขอบคุณเธอมากเลยนะ
เสร็จธุระแล้วก็รีบไสหัวไปเลยนะเดี๋ยววันนี้ท่านประธานจากบริษัท พี เอ็น เค Group เขาจะมาจัดงานที่นี่และฉันก็ต้องต้อนรับเขาเป็นอย่างดีฉันไม่อยากให้คนที่มีปัญหาอย่างแกอยู่ในร้านนี้เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแกคงไม่มีปัญญาชดใช้หรอก
ไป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 รีบไสหัวไปได้แล้วไป
ภัตตาคารที่รสชาติอาหารแย่ยังไม่พอยังมีพนักงานที่พฤติกรรมแย่ๆแบบนี้อีกนี่ยังกล้าต้อนรับประธานบริษัท พี เอ็น เค ด้วยเหรอ
เฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทของเรา คนนอกอย่างแกเนี่ยอย่ามาเสือก
ผู้จัดการฝ่ายแผนกต้อนรับที่บ้าอำนาจดูถูกลูกค้าส่วนเชฟใหญ่ก็เอาเปรียบผู้บริโภคใช้